ตารางที่เห็นบนจอนี้เนี่ย เป็นตารางสูตรคูณ เช่น เอาเลข2บนหัวตาราง คูณ2ด้านข้างเป็น4 2 2 4 2คูณ3เป็น6 2คูณ4เป็น8 2คูณ5เป็น10ถามว่าตารางที่เป็นผลลัพธ์สูตรคูณที่เห็นด้วยตัวเลขสีชมพูนี้ คุณสามารถสร้างได้กี่วิธี บางคนสร้างแบบนี้2คูณ2เป็น4เขาพิมพ์เลข4ลงไป อย่างนี้เรียกว่าแบบพิมพ์ดีด บางคนสร้างเป็นสูตร ถ้าค่า2คูณ2เป็น4ถ้าทำแบบนี้ก็ต้องสร้างกันทุกเซลล์ บางคนสร้างสูตรแบบนี้ เท่ากับ คลิกเลข2หัวตาราง คูณ แล้วคลิกเลข2ด้านข้างตาราง Enter ลงไป ได้4จะทำเลยเถอะ ถ้าเกิดคุณ Copy สูตรนี้ นำไปเพสลงไปทั้งตาราง ทั้งตารางมีสูตรถูกต้องแค่เซลล์เดียวเท่านั้น แล้วจะทำยังไงดี วิธีที่ถูกต้อง ต้องหาทางสร้างสูตรแค่เซลล์แรกเซลล์เดียว เริ่มจากพิมพ์เท่ากับ ใช้เมาส์คลิกเซลล์เลข1บนหัวตารางสีฟ้า สังเกตว่าตำแหน่งเซลล์ที่ได้นี้คือ E5 จากนั้นไปให้กดปุ่มฟังก์ชันคีย์ F4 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 เรากด F4 ไปเรื่อยๆ เพื่อทำให้เกิดตำแหน่งเป็น E $5 ทำไมต้องใส่เลข 5 ให้มี dollar sign อยู่ข้างหน้า ทางนี้เพื่อทำให้ Excel ล็อกตำแหน่ง row ที่ 5 ไว้ ไม่ให้เปลี่ยนเมื่อเรา Copy ไปที่เซลล์อื่น ตัว E เราไม่ใส่ dollar sign ไว้ข้างหน้า เพื่อยอมให้ E เปลี่ยนได้ E จะเปลี่ยนเป็นคอลัมน์ F G H I ต่อไปให้เอง ต่อไปพิมพ์เครื่องหมายคูณ แล้วหยิบเมาส์คลิกเซลล์เลข 2 สีเขียวด้านข้าง เซลล์นี้คือเซลล์ D6 D6 เองลองคิดดูซิว่าต้องใส่ dollar sign หน้าตำแหน่ง D หรือหน้าเลข 6 เนื่องจากตารางสูตรคูณนี้เนี่ย ต้องพึ่งพาคอลัมน์ D มาใช้ตลอดในการคูณ เราจึงกดปุ่ม F4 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 เพื่อเปลี่ยนตำแหน่ง dollar sign ไว้หน้าตัว D ส่วนเลข 6 ไม่ใส่ dollar sign ไว้ข้างหน้า เพื่อยอมให้เลข 6 เปลี่ยนได้เป็นเลข 7 8 9 10 กิโลถัดไปนั่นเอง ต่อไป ให้ Enter เพื่อรับสูตรลงไป แล้ว Copy ไปทั้งตาราง จะเห็นว่าเมื่อคุณสร้างสูตรแค่สูตรเดียวได้ถูกต้อง โดยการใส่ dollar sign ให้เป็น เราสามารถใช้สูตรเดียวนั่นแหละ Excel จะเปลี่ยนตำแหน่งอ้างอิงไปให้เอง สูตรที่สร้างแบบนี้เรียกว่า Smart Formula